ค่ะอยากให้พูดถึงความตั้งใจทำไมเราอยากทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Onezela
ก็มาจาก passion แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่อยากต่อยอดเรื่องความสวยความงามให้ให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองด้วยเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนทานวิตามินที่เป็นแบบเม็ดยากอยากให้จบครบในหนึ่งซองแล้วก็ช่วยในเรื่องของ
อ๋อ
beauty brain และ aging ค่ะ
ก็คือเราต้องการรวมทุกอย่างในนี้เลยใช่ไหมก็คือครบจบ
ต้องค่ะจบครบจบไม่ต้องทานวิตามินให้ยุ่งยากอีกต่อไป สามารถใช้ชีวิตง่ายๆเพียงแค่พก Onezela หนึ่งซองแล้วก็ออกจากบ้านพร้อมกับน้ำเปล่าหนึ่งขวดได้เลย
จริงๆช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะที่แบบสำคัญสำคัญเลยอะ
ช่วยเรื่อง อ่าอย่าง beauty ก็ช่วยในเรื่องของผิวสวยทำให้ผิวแข็งแรงทำให้ผิวเนี่ยปกป้องผิวจากแสงแดดส่วนเรื่องของ brain ก็บำรุงสมองทำให้สมองเนี่ยมี energy เอ่อไม่อ่อมแล้วก็ปลุก boost สมองทำให้เราสดชื่นอยู่ตลอดทางค่ะส่วน
อ๋อ
aging ก็ลดเลือนริ้วรอยเล็กๆที่เกิดจากการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ วิตามินอาหารเสริมแบบมีเยอะมากเลยในท้องตลาดบ้านเราอะไรเงี้ยคือของเรามันพิเศษยังไงที่แบบต้องคว้านะต้องคว้าตัวนี้
ของเราพิเศษในเรื่องของการจบจบครบในหนึ่งซองทีเดียวค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องทานวิตามินหลายๆเม็ดให้มันยุ่งยากเช่นบางคนอาจจะทานวิตามินซีแล้วก็ต่อด้วยเอ่อแอสตาเรียหรือ Pycnogenol แยกแต่ของเราคือรวมมาให้แล้วจบครบในหนึ่งซองก็สามารถใช้ชีวิตได้แล้วไม่ต้องยุ่งยากกับการใช้ชีวิตอีกต่อไป
แล้วอย่างเรื่องมาตรฐานค่ะมันก็เป็นมันเป็นเออความน่าถือความมาตรฐานของเราในการตัดสินใจของลูกค้าเนาะของเราสามารถ confirm ได้ไหมว่าแบบเออไว้ใจได้นะเชื่อใจได้
ของเรานะคะความน่าเชื่อถือของเราก็คืออยู่ที่งานวิจัยรองรับว่าเรามีงานวิจัยที่สามารถตรวจสอบได้จริงๆสามารถไปเช็คได้จริงๆว่าแต่ละสารสกัดที่เราใส่ไปค่ะตรวจสอบได้ว่าแบรนด์นี้ใส่ใส่สารสกัดนี้จริงๆอย่างเมื่อวานก็จะมีซับ Pycnogenol มาร่วมอธิบายให้ความรู้เป็นเครื่องเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า Onezela เนี่ยได้ใส่สารที่เป็น Pycnogenol จริงๆค่ะแล้วก็อย่างอื่นก็มีเอ่อ อย. แล้วก็มาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งตามปกติสามารถตรวจสอบได้จริงๆค่ะ
อย่างเรื่องราคาน่ารักไหมเอ่ย จับต้องได้ไหม
ราคา ราคาจับต้องได้ค่ะเพราะว่าสารสกัดของเราค่ะด้วยความที่นำเข้าแล้วก็สารสกัดมันมีต้นทุนที่ราคาสูงอยู่แล้วราคาก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบต่อหนึ่งกล่องค่ะ
คุณนิ้งคาดหวังยังไงคะเออตั้งเป้ายังไงบ้างกับตัวเนี้ย
ก็สิ่งแรกที่คาดหวังก็คือคาดหวังในตัวแบรนด์ก่อนว่าแบรนด์เนี่ยจะพัฒนาไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนจะต่อยอดและ
อ่า
พัฒนาคุณภาพให้กลายเติบโตเป็นแบรนด์ wellness ให้ได้แล้วก็จะจะพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปด้วยความที่เราเป็นแบรนด์น้องใหม่แล้วก็ต้อง
แข็งแรง
แข็งแรงระดับหนึ่งส่วนความคาดหวังที่มีต่อผู้บริโภคก็อยากให้ผู้บริโภคทานอาหารเสริมหรือดูแลตัวเองได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นไม่ต้องรู้สึกว่ายุ่งยากกับการทานวิตามินอะไรอีกต่อไป
อ่ อยากถามความคิดเห็นเบเบ้ด้วยเราเป็นคนดูแลสุขภาพตัวแม่อยู่แล้วตัวแม่เป็นไงบ้างตัวนี้เรารู้สึกว่าตอบโจทย์ยังไงบ้าง
ก็ตอบโจทย์เรื่องสารสกัดนะคะ แล้วก็รวมทุกอย่างด้วยกันคือถึงแม้ว่าเราจะเลือกทานวิตามินแต่ว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบทานอะไรที่มันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าสามารถรวมทุกอย่างมาได้เลย
อ่า
แล้วก็ทานแค่หนึ่งครั้งต่อวันอะไรเงี้ยมันก็สะดวกสำหรับเรา
เหมาะสำหรับคนที่เวลาน้อยด้วยใช่ไหมตัวแบบนี้
จริงๆก็เหมาะสำหรับทุกคนถ้าดูในส่วนของสารสกัดนะคะ
อะไรผลิตภัณฑ์แบบนี้
แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ของเขาอะไรเงี้ยคือทุกคนสามารถทานได้
อยากถามเป็นความรู้เนาะเรื่อยๆเวลาเราจะเลือกทานผลิตภัณฑ์เราดูอะไรเป็นหลักอะคะเพื่อให้ความมั่นใจกับตัวเองเลย
จริงๆ เดี๋ยวนี้ก็จะให้ความสำคัญกับงานวิจัยค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่าสารสกัดแบบใครๆมันก็ใส่ได้ แต่ว่าในเรื่องของที่มาที่ไปของส่วนผสมต่างๆที่มาอะไรเงี้ยคุณภาพของเขาก็ไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าสิ่งที่จะสามารถการันตีได้ที่สุดก็คือจะเป็นพวกงานวิจัยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่ใช่คนที่แบบจะไปอ่านเยอะหาข้อมูลอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกที่แบรนด์ก่อน แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลที่แบรนด์ feed มาให้เราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไป double check อีกทีนึงว่าจริงหรือเปล่างานวิจัยจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องความอุ่นใจในการที่จะเอาอะไรเข้าร่างกาย
ใช่เพราะรู้สึกว่าอย่างหนึ่งเลยคือ เวลาที่เราทานเองนะคะ หรือว่าเวลาที่เรารีวิวบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะคำนึงถึงคนที่เขาฟัง เรื่องพวกนี้จากเราด้วยเพราะว่าอย่างล่าสุดก็คืออย่างคุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่มแบบซื้อของกินจาก TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็จะเลยรู้สึกว่าเป็นห่วงว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะคนที่เขารับฟังอ่ะเขาเชื่อจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดในส่วนนั้นก่อนที่เราจะบอก
อ่ะแล้วขวัญล่ะ
ขวัญล่ะครับ
ขวัญ เห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเราเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์สาวยุคใหม่อย่างเราไหม
คือขวัญเองก็อายุก็ไม่ได้น้อยแล้วเนาะ แล้วก็คือโดยส่วนตัวขวัญเป็นคนที่ดูแลตัวเองเยอะมากค่ะไม่ว่าจะแบบในเรื่อง makeup skincare หรือว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารเสริมอย่างเงี้ยขวัญก็จะแบบบางทีข้าวก็แทบจะไม่ได้กินหรอกแต่ว่าเราถือว่าอาหารเสริมเยอะแล้วแต่ว่าก็จะมีทางแบรนด์เนี่ยค่ะเขาก็จะแบบว่าส่งเอ่อของ sample มาให้เราลอง test แล้วก็บอกเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพหรือว่าคุณสมบัติของเขาซึ่งขวัญว่ามันตอบโจทย์สำหรับตัวตัวขวัญเองแล้วขวัญว่าสำหรับผู้หญิงปัจจุบันที่มีชีวิตที่วุ่นวายยุ่งยากตลอดเวลา ไหนจะแบบเรื่อง Family ด้วยไหนจะเรื่องงานด้วยไหนจะเรื่องไลฟ์สไตล์เราอีกอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งตัวเนี้ยขวัญว่า Onezela คือเป็นอาหารเสริมที่สามารถดูแลเราทั้งเรือนร่างอะค่ะไม่ว่าจะแบบเรื่องผมเพราะว่าเราก็เป็นคนที่รักในเรื่องของผมด้วยเหมือนกันเนี่ยบางคนก็จะถามว่าแบบทำไมขวัญผมยาวจังคือเราสามารถมีรูปร่างหน้าตาผมที่สวยงามได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักการดูแลตัวเอง ซึ่ง Onezela เขาก็จะมีเป็น ingredient สารสกัดที่เขาจะบำรุงดูแลเรื่องผมด้วย แล้วก็บวกในในเรื่องของอายุด้วย เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเราชอบเรื่องผิวเราอยากให้ผิวเรากระจ่างใสสวย แต่แน่นอนแหละว่าพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ มันก็จะมีริ้วรอยตามมา ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วาเซล่าเขาก็สามารถช่วยขวัญในเรื่องนี้ได้เขาก็จะมีทั้งเรื่อง brain ด้วยเพราะว่าเราก็ต้องทำงานทำธุรกิจเรื่องไลฟ์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสมองเราไม่ทันก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเออวาเซล่าเขาก็มาตอบโจทย์ในชีวิตขวัญที่ขวัญรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยก็ขอบคุณนะคะ
อ่าคุณนี้อยาก ฝากอะไรไหมสมมติเอาความสนใจเรามียังไงได้บ้างช็อปเออช่องทางในการซื้อ
อ๋อช่องทางก็อยู่ใน Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Facebook ตามปกติเลยค่ะก็ฝากแบรนด์น้องใหม่ไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะคะรับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วเราก็จะพัฒนาแบรนด์ให้เติบโตไปในคุณภาพที่ดีแน่นอนค่ะ
รับสมัครตัวแทนด้วยไม่ใช่หรอ
อ่า
อ๋อใช่ค่ะรับสมัครตัวแทน
ด้วย
ด้วยก็ผ่านช่องทาง Shopee เอ่อเอ่อ TikTok ค่ะ
อ่า
Affiliate อะไร ก็อยากเพิ่ม รายได้ให้ทุกคนเพราะว่าวิตามินมันเป็นสิ่งที่เป็นตัวเสริมทุกคนก็น่าจะทานกันอยู่แล้วก็อยากเป็นตัวช่วยที่ส่งเสริม ให้ให้ด้วยค่ะ
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นเนาะ
ใช่เป็นสิ่ง
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตเลยนะคะมองตรงมองตรง
อินเสิร์ตสามท่านคะ
ขอภาพนิ่งมือถือตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะ